สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดนายธีนะครับสำหรับคลิปนี้วิเคราะห์ฟุตบอลเหมือนเช่นเคยนะ เอ่อที่เราหยิบมาในวันนี้ครับเป็นคู่ระหว่างโครเอเชียพบกับรัสเซียนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับเข้ามาแล้วรบกวนนิดนึงฝากกดไลค์ให้ด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากไม่แชร์ไม่เป็นไรนะครับ มาขอบคุณกันก่อนในช่วงนี้ครับกับทางด้านของทีเด็ดสามเซียนชัดเจนแม่นยำต้องสามเซียนนะครับเดี๋ยวลิงก์สมัครเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ description แล้วกันนะครับรวมถึงทีเด็ดของผมด้วยนะ รวมถึงกลุ่มที่เอาไว้พูดคุยกันครับในเรื่องของทีเด็ดฟุตบอลนะประจำวันเอาไว้ปรึกษากันนั่นเองก็เข้าฟรีนะครับอันนี้นะบอกไว้ก่อนนะครับ เอ่อส่วนใครต้องการนะครับเว็บกีฬาดีการเงินที่ต้องบอกว่าชัวร์ที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยมาเริ่มเลยครับรัสเซียกับโครเอเชียไปแบบเร็วๆนะครับ เอ่อคู่นี้เจอกันนัดแรกนะครับในบ้านของรัสเซียก็ผลปรากฏว่ากินกันไม่ลงนะครับเสมอกันไปแบบจืดๆนะ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนผลงานล่าสุดของทางโครเอเชียนะครับเจ้าถิ่นก็ล่าสุดเขาบุกไปถล่มมอลต้า เจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เล่นในบ้านเสมอกับสโลวาเกีย สองสอง คือผมมองแบบนี้นะครับโครเอเชีย ในช่วงหลังเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเฮ้ย มันเริ่มที่จะ drop ลงนะหลังจากที่ถ้าใครยังจำกันได้นะครับในฟุตบอลโลกที่ชิงกับฝรั่งเศสนะครับคือนับตั้งแต่นั้นมาต้องบอกว่าเฮ้ยทำไมโครเอเชียมันรู้สึกว่ามันมัน down ลงวะในในความรู้สึกผมนะนะครับ ส่วนรัสเซียก็ แน่นอนเป็นทีมที่ มีมาตรฐานในตัวเองอยู่ต้องบอกว่าระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับโดยที่ผลงานในช่วงหลังห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะรวดนะครับแล้วก็เสียเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น มันค่อนข้างที่จะแสดงให้เห็นแล้วว่าเฮ้ย ผลงานของเขาไม่แย่นะแล้วก็เล่นกันเป็นทีมจริงๆนะครับและที่สำคัญก็คือเกมรับเสียประตูค่อนข้างยากในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับ เอ่อมาเช็คในส่วนของตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับซึ่งผมมองว่ามันมันมีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าทั้งสองทีมครับถ้าเราดูจากตารางคะแนนตอนนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ตอนนี้รัสเซียเป็นจ่าฝูงนะครับมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนนะครับส่วนทางด้านของโครเอเชียมีอยู่ยี่สิบคะแนนซึ่ง ต้องบอกว่าห่างจากอันดับสามอย่างสโลวาเกียแล้วก็สโลวีเนียนะครับ อยู่ทั้งหมดต้องบอกว่า เก้าคะแนนด้วยซ้ำนะครับโครเอเชียซึ่งผมมองว่าไม่น่าจะเหนือความคาดหมายนะครับทั้งสองทีมนี้ เล่นเพื่อแย่งจ่าฝูงในนัดนี้อย่างแน่นอนนะครับ ถามว่าฟอร์มของทั้งสองทีมเป็นยังไง ผมมองว่าใกล้เคียงสูสีกันมากนะในช่วงหลัง นะครับถ้ามาเจอกันจริงๆมาชนกันจริงๆเนี่ยโอกาสที่จะจบเสมอก็ก็น่าจะมียังมีอีกรอบนะครับ ผมมองว่าคู่นี้จบเสมอนะครับแต่น่าจะเสมอแบบมีสกอร์ครับในวันนี้ผมมองว่าสกอร์จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนวัยรุ่นดูไบนะครับผมไปเช็คราคามาล่าสุดก็คือฝั่งของเจ้าถิ่นโครเอเชียต่อไปถึงหนึ่งลูกเลยนะครับถือว่าเป็นราคาที่สูงอยู่พอสมควรนะฟุตบอลที่มันไม่ได้ห่างกันมากแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เชียร์ทีมเยือนดีกว่าครับอย่างนั้นของรัสเซียผมว่าชัดเจนมากกว่านะครับ มีสิทธิ์ครับที่จะกินเต็มในวันนี้ครับให้เชียร์ไปที่รัสเซียนั่นเองนะครับ อ่ะมีความคิดเห็นกันยังไงครับคอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะครับเดี๋ยวตามไปกดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ หยิบมาฝากเพียงเท่านี้ครับโชคดีทุกท่านครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ